สำหรับพื้นที่สภ.สารภีค่ะเป็นเพียง1ในกว่า 4,000 เป้าหมายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปพบข้อมูลลูกค้าของกองสลากพลัสและมีคำสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศลงไปตรวจสอบ พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชี้แจงว่าการตรวจสอบต้องการจะให้ผู้ซื้อยืนยันว่าซื้อสลากงวดวันที่ 16 มีนาคมและ 1 เมษายน 2565 และมีการขายเกินราคาหรือไม่โดยยืนยันว่าไม่ได้มีการไปข่มขู่และผู้ซื้อไม่มีความผิดยืนยันว่าเป็นการไปสอบถามเพื่อขอข้อมูลเท่านั้นไม่ได้จะเป็นการไปเอาผิดผู้ซื้อค่ะ
ตอนนี้คดีย่อยที่น็อตจะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาก็คือเรื่องของการขายสลากเกินราคาครับ น็อตเนี่ยโพสต์ข้อมูลนะครับว่าตอนนี้ได้หมายเรียกหมายแรก ข้อกล่าวหาจำหน่ายสลากเกินราคาเป็นหมายแรกที่สภ.ทับปุดจังหวัดพังงาครับเรียกไปพบวันที่ 15 กุมภาพันธ์แต่คดีหลักที่น่าสนใจกว่าก็คือคดีที่ DSI นะครับเป็นคนตั้งข้อหากับน็อตในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์ครับ คดีนี้ DSI แจ้งข้อหาไปแล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบและทำคดีซึ่งเป็นคดีที่ขยายผลมาจากกลุ่มผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินที่อยู่ในเครือข่ายพนันออนไลน์ครับ พบเส้นทางการเงินที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีของน็อตกว่า 1,000 ล้านบาทซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวสู้คดีครับ
ส่วนคดีจำหน่ายสลากเกินราคาที่ถูกตำรวจปคบแจ้งข้อหานะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ซึ่งน็อตปฏิเสธและประกันตัวออกมาต่อสู้คดีเช่นกันค่ะ